ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชี่ที่ขายนะคะ มาเริ่มจากสกุชี่ยางเอ้ยสกุชี่เป็นยืดกันก่อนเลย ก็อันแรกก็เป็นกล้วยยืดนะคะตำหนิคือตรงนี้ค่ะแต่กาวให้แล้วก็จะแบบยังเห็นอยู่เนาะ
อืมทำงานเถอะไม่คนไม่มีเวลา แบบนั้นด้วย
ก็อันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อมากันเลยนะคะ ชิ้นต่อมาเป็นแครอทยืดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทยืดได้ไม่มีตำหนินะคะ สายห้อยเป็นอย่างนี้เลย
ก็
ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อมา ชิ้นต่อมาก็จะเป็นผักกาดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีตำหนิคือดำนิดนึงค่ะ รอยยืดได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อมากันเลยค่ะ ชิ้นต่อมาเป็นเห็ดยืดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อะไรนะ
ยืดได้นะ นี่ ไม่มีตำหนิค่ะ ต่อมาเป็นไส้กรอกยืดเนาะ ราคาสองร้อยบาทเท่านั้น ยืดได้ไม่มีตำหนิใดๆเลย เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกุชี่ชิ้นต่อมา ชิ้นต่อมาเป็นอะไรอะโดนัทของลูซิโอค่ะ นี่นะ บอลเชนชมพูนะคะ อันนี้เป็นของแท้ค่ะ มีตำหนิก็คือแตกๆนิดนึงค่ะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไข่ค่ะ ยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็แพนเค้กยี่สิบบาท คุกกี้ยี่สิบบาท ขนมปังปอนยี่สิบบาท วอฟเฟิลยี่สิบบาท บันยี่สิบบาท ฮอทดอกยี่สิบบาท โดนัทยี่สิบบาท สกุชี่ไส้ไหลของคาบิบาราซานหนึ่งร้อยสามสิบ ตำหนิไส้ทะลัก สกุชี่ไส้ไหลของคาบิบาราซานหนึ่งร้อยบาท ตำหนิคือไส้ขาด แล้วก็มีไส้อยู่นะ ต่อมาเป็นสกุชี่คาบิแบบแบนราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะ อันนี้ใช้แพ็กเกจของอีกชิ้นหนึ่ง สโลนะ อันนี้ตำหนิแตกๆค่ะ มีแท็กของคาบิบาราซานนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจแอดไลน์ได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ตามชื่อคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยค่ะ บ๊ายบาย